ยินดีต้อนรับสู่ การพัฒนาทักษะกระบวนการเรียนรู้ ทางวิทยาศาสตร์ตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยระดับประถมศึกษา โรงเรียนหินลาด นารายณ์สาร บริหารงานโดย ดรเฉลิมพล สุปัญญาบุตร จุดประสงค์ของการดำเนินงาน หนึ่ง เพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษา สอง เพื่อให้นักเรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดสังเคราะห์ มีวิจารณญาณ มีความคิดสร้างสรรค์คิดไตร่ตรองและมีวิสัยทัศน์ สาม เพื่อพัฒนากระบวนการคิดและจินตนาการ มีความสามารถในการแก้ปัญหาโดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ สี่ เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อวิชาวิทยาศาสตร์ สนใจใฝ่รู้ด้านวิทยาศาสตร์และกล้าแสดงออกอย่างมั่นใจ ห้า เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนนักเรียนตามความถนัดและความสนใจของนักเรียน กระบวนการดำเนินงาน หนึ่ง โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อยระดับประถมศึกษากับทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สาม ในการให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สอง ศึกษาและวิเคราะห์หลักสูตร และเรื่องที่จะจัดกิจกรรม เพื่อจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ สาม จัดกิจกรรมการเรียนรู้ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ดังนี้ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งประกอบด้วย ลายนิ้วมือ การทดสอบความรู้สึก ไม่เห็นไม่ได้ยิน การได้รับกลิ่นการปรุงรส ความสูงของชั้นโครงกระดูก มือยาง ชั้นประถมศึกษาปีที่สองประกอบด้วยการสร้างเรือ ทุ่น การฉีดน้ำ ท่อส่งน้ำ ทะเลในกล่อง ภาพสะท้อน เปียกหรือเย็น ชั้นประถมศึกษาปีที่สามประกอบด้วย สมุดบันทึกตัวเลข ไม่มีจุดเริ่มต้นและไม่มีจุดสิ้นสุด กล่องเขย่า กระดาษแผ่นเดียวกับสิ่งของมากมาย ลูกข่างมหัศจรรย์ สร้างอาคารตามแบบแปลน นักสืบตัวเลข พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม เท่ากันหรือไม่เท่ากัน ปัจจัยความสำเร็จ หนึ่ง ผู้บริหารตระหนักถึงความสำคัญของทักษะพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ของนักเรียน สอง ครูผู้สอนมีความมุ่งมั่น และตั้งใจในการจัดกิจกรรม เพื่อพัฒนาทักษะพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ของนักเรียนที่ดีขึ้น สาม นักเรียนมีความสนใจ สนุกสนาน เกิดความกระตือรือร้นและมีความสุขในการเรียน สี่ ผู้ปกครองให้การสนับสนุนและให้กำลังใจครูและนักเรียนอย่างต่อเนื่อง บทเรียนที่ได้รับ หนึ่ง ได้รับการแลกเปลี่ยนเรียนรู้จาก ผู้อำนวยการ คณะครูในโรงเรียนสะท้อนความคิด และส่งเสริมให้ครูเป็นแบบอย่างในการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ สอง นักเรียนเกิดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ มีความสามารถในการคิดแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ สาม นักเรียนมีระเบียบวินัย มีความภาคภูมิใจ ในผลงานของตนเองเกิดการเรียนรู้และทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่น สี่ นักเรียนได้มีโอกาสนำผลงานของตนเองไปจัดนิทรรศการในห้องเรียนนำเสนอผลงานต่อผู้ปกครองและนักเรียนระดับชั้นอื่นๆ การเผยแพร่การได้รับการยอมรับรางวัลที่ได้รับ หนึ่ง ประชาสัมพันธ์ผ่านเว็บไซต์ของโรงเรียน สอง จัดนิทรรศการแสดงผลงานของนักเรียน ในสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์เพื่อให้ผู้ปกครองและผู้สนใจเข้าชม สาม โรงเรียนได้รับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยระดับประถมศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด